Wise men say only fools rush in, but I can't help falling in love with you. Shall I stay? Would it be a sin if I can't help falling in love with you? Like a river flows surely to the sea, darling, so it goes. Some things are meant to be. Take my hand, take my whole life too. If I can't help falling in love with you.
ผู้ตาม ผู้นำทำอะไรย่อมมีผลกับผู้ตาม ผู้นำต้องเสียสละและมีจิตใจเอื้อเฟื้อ ผู้นำต้องซื่อสัตย์และรับผิดชอบต่อการกระทำของตน
ข้ามถิ่นเหรอใช่ไหมตาย
ผู้นำต้องกล้าตัดสินใจอย่างรอบคอบและแน่วแน่ เมื่อผู้นำจะตัดสินใจครั้งใหญ่ ผู้นำไม่ดี ผู้ตามก็มีแต่หายนะ อยากได้ผู้นำแบบนี้เหรอครับ
เลือกผู้นำต้องเสียสละ ซื่อสัตย์กล้าตัดสินใจเพื่อชาติ โครงการคุณธรรมนำไทยโดยคณะมนตรีความมั่นคงแห่ง
ผมไปดูโรงงานใหม่ที่ชลบุรีมา
มาสายทำไงดี ทำเนียนดิ
ผนังไม่เรียบเลยครับ คิดว่าปัญหามันคงอยู่ที่
ปูนผิดสเปคครับหัวหน้ามันก็เลยทำให้ผนังไม่เรียบเนียน
ไม่เนียน
มันก็ทุกอย่างทำให้มันเนียนขึ้นได้เพราะว่าเราสามารถที่จะคุย
ไม่เนียน
ไม่เนียน
เนียน
คุณนะไม่เนียน
คือผมจะไม่มาสายอีกแล้วครับ
ไม่ตลกนะ
ฮะ
เอาเวลาไปคิดหาคอนโดใกล้ออฟฟิศ มาสายทำไงดี ทำเป็นป่วยดิ
วินัยคุณมาสายอีกแล้วนะ เอาเป็นอะไรเฮ้ยวินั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 ย วินัย
วันหลังขอโทษครับผมจะไม่มาสายอีกแล้วครับ
ไปหาผ้ามาเช็ดเลย
เอาเวลาไปคิดหาคอนโดใกล้ออฟ มาสายทำไงดี ทำเป็นยุ่งเนี่ย
พี่เบื่อจริงๆอ่ะเขาไม่ตรงต่อ
วินัยคุณมาสาย
ไม่ ธุรกิจคุมท่อเนี่ยเราตีตลาดหมดทุกแห่งชื่อบริษัทอะไรบอกมาจงกัวไม่有用的公司เฮ้ยเอ๋กันไม่เข้าใจอ่ะ มัน เอ๋
วินัย
เอ๋ เดี๋ยวนะเอ๋แป๊บครับ เดี๋ยวฮะ
เอาเวลาไปคิดหาคอนโดใกล้ออฟฟิศดีกว่า
งาน
02 618 8999
มาขอทิชชู่ห่อหนึ่งครับ
5 บาท
5 บาท
1,000ทอนเท่าไหร่นะ
995ครับ โทษทีนะครับผมช่วยนะ
ไม่ออก
995ครับมา
เท่าไหร่นะ
995 บาทครับ
995
980
8
ไม่ต้องเลยครับมาไม่เอาทิชชู่แล้วครับ ผมเปลี่ยนเป็น กางเกงในครับ
ยุคนี้ต้องเร็วนะครับ ใช้บัตรเงินสด Smart Purse ดีกว่า